ช่วงนี้เรามักจะได้ยินข่าวที่นักวิเคราะห์หลายท่านมองว่าเวียดนามกำลังจะแซงหน้าประเทศไทยในหลายด้าน โดยเฉพาะในสายตานักลงทุนต่างชาติ และคนเวียดนามส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างเชื่อมั่นในความก้าวหน้าของประเทศตัวเอง และอาจจะมองว่าเวียดนามนั้นเจริญกว่าไทยในบางมิติ ดังนั้นการที่สาวเวียดนามคนนี้มาเที่ยวประเทศไทย โดยเฉพาะกรุงเทพ ซึ่งเป็นเมืองหลวงที่เราภาคภูมิใจในความเจริญและทันสมัย เธอจะมีความรู้สึกและมุมมองอย่างไรบ้าง เธอจะประทับใจผิดหวัง หรือมีอะไรที่ทำให้เธอแปลกใจและเปลี่ยนความคิดไปจากเดิมหรือไม่นี่คือ สิ่งที่เราจะได้ค้นพบไปพร้อมๆกันในวิดีโอนี้ค่ะ
สวัสดีทุกคน ฉันชื่อมิสชีส ฉันเพิ่งไปเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศไทยเป็นเวลานาน โดยเฉพาะที่กรุงเทพ ฉันไม่มีประสบการณ์ในการทำวิดีโอบล็อกเกี่ยวกับการท่องเที่ยว แต่ฉันพบสิ่งที่น่าสนใจบางอย่างในกรุงเทพ ที่ฉันอยากจะแชร์ให้ทุกคนได้ทราบ มาดูกันว่ากรุงเทพมีสิ่งที่น่าสนใจอะไรบ้าง พูดตามตรง นี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่ฉันมาประเทศไทย ดังนั้นฉันจึงยังคงรู้สึกตื่นเต้นมาก เราอยู่ที่นี่มานานกว่า สอง สัปดาห์แล้ว ดังนั้นเราจึงตัดสินใจพักที่ Airbnb และดูเหมือนว่าจะมีเราอยู่สองคน แต่ด้วยขนาดของมันไม่มีที่ว่างสำหรับอะไรเลย ที่พักของเราอยู่ที่ตึกไฮหรือย่านสุขุมวิท สิบเอ็ด ทุกอย่างสะดวกสบายมาก เพราะอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวทำให้คึกคักอยู่เสมอ โดยเฉพาะตอนกลางคืนที่พลุกพล่านเป็นพิเศษ และทุกอย่างก็ราคาสมเหตุสมผลด้วย ไปกันเถอะ ออกไปกันเถอะ สิ่งหนึ่งที่ฉันชอบมากเกี่ยวกับเมืองนี้คือ มีคนเดินถนนเยอะมากทุกชั่วโมง คนเดินถนนทำให้แม้แต่คนขี้เกียจอย่างฉัน ก็มีแรงบันดาลใจที่จะเดินตามไปด้วย การเห็นเมืองที่มีคนเดินถนนเยอะแบบนี้ทำให้รู้สึกถึงความทันสมัยและมีพลัง แต่ถ้าคุณไปตอนเที่ยง อย่าลืมพกร่มไปด้วยนะ ฉันสังเกตเห็นสิ่งหนึ่งที่แปลกคือ คนขี่มอเตอร์ไซค์ที่นี่ คนขับจะสวมหมวกกันน็อก แต่คนซ้อนท้ายมักจะไม่ใส่ ไม่ใช่ทุกครั้งนะ แต่บ่อยมาก แปลกดีใช่ไหมล่ะ เมื่อเดินไปทั่วใจกลางเมือง คุณจะเห็นห้างสรรพสินค้าอยู่เสมอ และห้างเหล่านี้ก็อยู่ใกล้กันมาก พอฉันกลับบ้านแล้วลองถาม ChatGPT ก็เพิ่งรู้ว่ากรุงเทพมีห้างสรรพสินค้ามากกว่า หกสิบ แห่งเลยทีเดียว แต่เมื่อเดินไปรอบๆใจกลางเมือง คุณจะเห็นรถติดอยู่ตลอดเวลา บางครั้งคุณอาจจะขยับได้ทีละนิด แต่ทุกคนดูใจเย็นและผ่อนคลายมาก ไม่มีใครบีบแตรหรือขับขึ้นฟุตบาทเลย บางทีนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ฉันชอบเมืองนี้ คนที่นี่มักจะใช้ชีวิตอย่างไม่เร่งรีบ เป็นมิตรและไม่วุ่นวาย แต่ก็แปลกนะ ที่ปกติแล้วแท็กซี่ที่นี่มักจะไม่ใช้มิเตอร์ แต่เราจะต้องบอกสถานที่และต่อรองราคากับคนขับแทน สิ่งหนึ่งที่ฉันหลงรักมากในเมืองนี้คือ รถไฟฟ้า BTS รถไฟฟ้าครอบคลุมทั่วเมือง ทำให้การเดินทางไปไหนมาไหนสะดวกสบาย รวดเร็ว และหลีกเลี่ยงรถติดได้ดี สถานีรถไฟฟ้ายังเป็นที่หลบแสงแดดตอนเดินทางกลางวันได้ด้วย การนั่งรถไฟฟ้าที่นี่ง่ายมาก แค่ไปที่สถานีที่ใกล้ที่สุด แล้วแตะบัตรเพื่อเข้าสถานี ฉันซื้อบัตรนี้เตรียมไว้แล้ว เพื่อเติมเงินและใช้ทุกครั้งที่มาเที่ยวที่นี่ หรือถ้าไม่มีบัตรก็สามารถซื้อตั๋วเที่ยวเดียวได้ที่สถานีเลย เมื่อเข้ามาในสถานีแล้ว เราจะต้องดูว่าเราจะไปทางไหน เพราะมีสองเส้นทางหลักๆ นั่นคือสายสุขุมวิทตั้งแต่สถานีคูคตจนถึงเคหะ และสายสีลมตั้งแต่สถานีบางหว้าจนถึงสนามกีฬาแห่งชาติ แล้วจากนั้นก็ดูว่าสถานีที่เราจะไปอยู่ในเส้นทางไหน แล้วขึ้นรถไฟไปตามทิศทางนั้น เมื่ออยู่บนรถไฟแล้วก็ดูแผนที่และฟังประกาศ เพื่อรู้ว่าถึงสถานีของเราหรือยัง แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ ทุกครั้งที่ฉันเดินข้ามถนนที่นี่ ฉันมักจะได้ยินเสียงก๊อกก๊อก ฉันก็เลยถามเพื่อนชาวไทย เขาก็อธิบายว่าเสียงนั้นมีไว้เพื่อผู้พิการทางสายตา เพื่อให้พวกเขาได้รู้ว่าเมื่อไหร่ที่สามารถข้ามถนนได้ และเสียงจะดังขึ้นถี่ขึ้น เมื่อสัญญาณไฟสำหรับคนเดินถนนกำลังจะปิดลง ตอนนั้นฉันรู้สึก ว้าว ช่างมีมนุษยธรรมจริงๆ ประสบการณ์หนึ่งที่ทุกคนควรลองเมื่อมาเยือนกรุงเทพคือ การล่องเรือในแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อสัมผัสกรุงเทพในมุมที่แตกต่างออกไป ที่นี่ไม่ใช่เมืองที่ทันสมัยและเจริญรุ่งเรืองอีกต่อไป แต่เป็นมุมที่สงบเงียบและชนบท ซึ่งทำให้ฉันประหลาดใจเล็กน้อย การได้เห็นกรุงเทพในมุมนี้ทำให้รู้สึกใกล้ชิดกับเมืองนี้มากขึ้นเยอะเลยใช่ไหมล่ะ นี่คือไอคอนสยาม สวยไหมล่ะ แต่ไปผิดทางแล้ว เจ๋งเลย ยังไงก็ตาม มีสิ่งหนึ่งคืออากาศในกรุงเทพค่อนข้างมีมลพิษ ฉันมาที่นี่ได้เพียง หก วัน ก็เริ่มไอไปทั้งสัปดาห์กว่าจะหาย ดังนั้น ถ้าหากทุกคนมาเที่ยวที่นี่ ควรสวมหน้ากากอนามัยไว้เสมอ เมื่ออยู่กลางแจ้งนะคะ นี่คือสิ่งน่าสนใจเกี่ยวกับกรุงเทพที่ฉันได้เห็นจากการเดินทางและประสบการณ์ของฉันเอง ขอให้ทุกคนมีการเดินทางที่น่าสนใจในประเทศที่ผู้คนเป็นมิตร และน่ารักแห่งนี้นะคะ
หลังจากที่ได้ชมประสบการณ์การท่องเที่ยวของเธอแล้ว จะสังเกตทั้งในแง่ดีและแง่ที่ควรปรับปรุงนะคะ ข้อดีที่เธอมองเห็นและสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวครั้งนี้ เสน่ห์ของคนเดินถนน เธอรู้สึกถึงความมีชีวิตชีวา และทันสมัย จากจำนวนคนที่เดินเท้าบนท้องถนน ซึ่งเป็นภาพที่น่าสนใจและเชิญชวนให้เดินตาม เป็นเหมือนภาพที่ได้รับการตอบรับว่า มีเป็นเสน่ห์ของกรุงเทพจังเลยที่มีคนเดินเท้าอย่างนี้เยอะมากมายขนาดนี้ ความเป็นมิตรและใจเย็นของคนไทย แม้ในสถานการณ์รถติดหนักๆที่คุณอาจจะเห็นในใจกลางเมือง เธอกลับสังเกตว่าคนไทยดูใจเย็นและผ่อนคลายมาก ไม่มีใครบีบแตรหรือขับรถขึ้นฟุตบาทเลย ซึ่งแตกต่างจากประเทศของเธอเอง ที่ทั้งรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะบีบแตรกันตลอดเวลา และขับขี่บนทางเท้ากันเป็นเรื่องปกติ นี่แสดงให้เห็นถึงน้ำใจและความเคารพซึ่งกันและกันบนท้องถนนของคนไทยที่เราภูมิใจค่ะ ระบบขนส่งสาธารณะที่ยอดเยี่ยม เธอประทับใจกับรถไฟฟ้า BTS ที่ครอบคลุมทั่วเมือง ทำให้การเดินทางสะดวกสบาย รวดเร็วและหลีกเลี่ยงรถติดได้ดี นี่คือสิ่งที่เราพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์การเดินทางในเมืองใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความใส่ใจต่อผู้พิการ สิ่งหนึ่งที่ทำให้เธอประทับใจและรู้สึก ว้าว คือเสียงก๊อกก๊อกที่มาจากสัญญาณไฟข้ามถนน เสียงนี้ไม่ได้มีไว้แค่เตือนคนเดินเท้าทั่วไป แต่มีไว้สำหรับผู้พิการทางสายตา เพื่อให้พวกเขารู้ว่าเมื่อไหร่ที่สามารถข้ามถนนได้อย่างปลอดภัย และเสียงจะดังถี่ขึ้นเมื่อสัญญาณไฟกำลังจะหมดลง นี่สะท้อนถึงความใส่ใจและความมีมนุษยธรรม ในการออกแบบโครงสร้างพื้นฐานเพื่อทุกคนในสังคมของเรานะคะ มุมมองที่หลากหลายของกรุงเทพ เธอได้สัมผัสกรุงเทพในมุมที่แตกต่าง ทั้งความคึกคักทันสมัย และมุมที่สงบเงียบชนบทจากการล่องเรือในแม่น้ำเจ้าพระยา การได้เห็นความหลากหลายนี้ทำให้เธอรู้สึกใกล้ชิดกับเมืองนี้มากขึ้น และเปิดประสบการณ์ที่ไม่คาดคิด แต่ก็ยังมีข้อสังเกตที่ควรปรับปรุงอยู่นะคะ เรื่องระบบแท็กซี่ เธอรู้สึกแปลกใจที่แท็กซี่ส่วนใหญ่ไม่ใช้มิเตอร์และต้องต่อรองราคา นี่คือจุดที่ทำให้ภาพลักษณ์ของบริการสาธารณะดูไม่เป็นมาตรฐาน และสร้างความสับสน รวมถึงชื่อเสียงที่ไม่ดีให้กับนักท่องเที่ยว ควรจะมีการจัดการให้หมดไปสักที ความไม่เข้าใจบางประเด็นในวัฒนธรรมการจราจร การที่คนซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มักจะไม่สวมหมวกกันน็อก เป็นสิ่งที่เธอตั้งข้อสังเกตว่าแปลก ซึ่งสะท้อนถึงจุดที่เราอาจจะต้องรณรงค์เรื่องความปลอดภัยให้มากขึ้น ปัญหามลพิษทางอากาศ เธอประสบปัญหาไอจากการอยู่ในกรุงเทพเพียงไม่กี่วัน ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญที่เราต้องเร่งแก้ไขเพื่อสุขภาพของทั้งคนในพื้นที่และนักท่องเที่ยว เป็นภาพสะท้อนที่น่าสนใจจากมุมมองของชาวต่างชาติ โดยเฉพาะจากประเทศที่กำลังถูกมองว่าเป็นคู่แข่งสำคัญของเรา เราในฐานะคนไทยจะสามารถนำข้อสังเกตเหล่านี้ไปปรับปรุงและพัฒนาการท่องเที่ยวของเราให้ดียิ่งขึ้นได้อย่างไรบ้างคะ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับมุมมองของเธอคนนี้ มีประสบการณ์คล้ายๆกัน หรือมีข้อเสนอแนะในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เธอเจอไหมคะ อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างนะคะ และที่สำคัญ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข้อมูลและมุมมองที่น่าสนใจแบบนี้อีกนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ